สวัสดีค่ะ สาวหมอนในนอร์เวย์มาอีกแล้วจ้า มื้อนี้สาวหมอนกินข้าวแลง ก็เลยสิมาชวนกินข้าวนำกันค่ะ สาวหมอนก็มีเมนู ป่นปลาใส่บักเขือค่ะป่นปลาใส่บักเขือบ้านเฮา ป่นปลาใส่บักเขือบ้านเฮาค่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้คือ ส้มผักใบกระเทียมป่าใส่กะหล่ำ แซ่บค่ะแซ่บแซ่บพอดี เฮ็ดมื้อวาน ซิมไปนำจนมันสิเบิดได้ละ <laughs> ผักกุ่มค่ะผักกุ่มที่ไปเก็บมื้อนั้นค่ะ ผักกุ่ม กินกับป่นกับแจ่ว ผักกุ่มค่ะ ใบกระเทียมสด กะหล่ำลวก ผักกวางตุ้ง ถั่ว สาวหมอนก็มักกินผักหลายๆค่ะ ช่วงนี้ก็ประหยัดได้หลายอยู่ค่ะบ่ค่อยได้เข้าร้านอาเซีย ถ้าไปเข้าร้านอาเซียส่วนมากบางเทื่อตอนนั้นก็มีแต่ไปซื้อผักมาจากเมืองไทยเฮาเนาะ แต่ว่ามื้อช่วงนี้สิเข้าหน้าร้อน นอร์เวย์แล้วค่ะก็เลย หาเก็บผักกินนำป่า ประหยัดได้หลายค่ะถ้าเก็บมาได้หลายก็แช่แข็งไว้ไว้กินยามมันบ่มีค่ะ แซ่บค่ะแซ่บมากินนำกันเด้อค่ะเด้อ ป่นปลาซาบะ เบิ่งค่ะ ส้มผักใบกระเทียมป่า ของมักค่ะของมัก อยู่นอร์เวย์ก็ใช่ว่าสิกินอาหารฝรั่งเลยค่ะบ่มัก ฝรั่งเพิ่นก็มักอาหารไทยเนาะเพิ่นก็กินแต่ขนมปังหลายคือเฮากินบ่ได้ บ่อิ่มท้อง ขนมปังก็ได้บ่พ้นอาหารไทยค่ะ ผักกุ่มค่ะผักกุ่ม เก็บกินช่วงดอกอ่อนๆสิ ถ้า มันแก่โตไปใบมันก็สิออกมาสิบ่แซ่บก็สิบ่ได้กินดอกมัน นี่ค่ะ สาวหมอนไปเก็บมา เบิดทุกผักก็ต้องมากิน กินให้เบิ่งค่ะ เดี๋ยวสิว่าเก็บมาซื่อบ่กิน ส้มผักใบกระเทียมแซ่บอีหลีเด้อ ใบกระเทียมช่วงนี้กำลังอ่อน ถ้าเอาไว้โดนกว่านี้มันสิแก่ค่ะ และมันสิเหนียวติดฟัน กินยาก กินลำบาก ถ้าถืกฝนแล้วแฮ่งแก่เร็ว แซ่บ ผักกุ่มก็เป็นรสชาติมันๆ แซ่บค่ะ เดี๋ยวสิมีหลายผักออกอยู่จ้ะ เดี๋ยวก็สิมีผักคะน้า ผักกวางตุ้งนอร์เวย์ ปีนี้อากาศมันหนาว มันก็เลยออกช้าจ้ะ เดี๋ยวถ่าอีกจักหน่อย เดี๋ยวสาวหมอนไปเก็บมาให้กินเบิ่ง ว่ามันเป็นแบบไหน ตอนนี้ก็มีผักกุ่มกับใบกระเทียมป่านี่แหละจ้ะ ผักเสี้ยนก็ยังบ่ทันใหญ่อยู่ค่ะ ดอกผักกุ่ม หรือว่าดอกเมเปิลบ้านเฮาเนี่ย เมเปิลค่ะ เมเปิล แซ่บ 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 มาอยู่แรกๆก็บ่รู้จักกินหรอกค่ะ มีพี่เพิ่นพาไปเก็บก็ได้เก็บ ก็ได้รู้จักกิน ถ้าบ่มีคนลองพากินก็บ่กล้ากินเนาะ ย้านตายคือกัน เพราะบางอย่างมันคือกันกับเมืองไทยเรา แต่ว่ามันผันมีพิษแบบนั้นนะค่ะ คือเห็ดคือกันเด้จ้ะ แต่ว่าตอนนี้ยังบ่ฮอดหน้าเห็ด แซ่บผักกุ่ม ป่น แซ่บอีหลีเด้อ บ่ได้ตั๋วหลอกเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็ฝนตกตลอดเด้ค่ะ อากาศบ่ดี ถ้าอากาศดีๆ มื้อใดสาวหมอนสิพาออกไปนั่งกินข้างนอก ให้เบิ่งบรรยากาศข้างนอก กินกลางแดด ถ้าแดดอยู่ในนอร์เวย์นี่แดดแดดจ้ะ เห็นแดดแล้วมีชีวิตชีวา ผักแซ่บอีหลีเด้อ กินบ่เบิดผักซุมนี้เอาไปแช่แข็งไว้ได้ค่ะ บ่ว่าสิเป็นส้มผักใบกระเทียมป่า มื้อนี้สาวหมอนก็อิ่มแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามสาวหมอนและมาให้กำลังใจสาวหมอนด้วยค่ะ เดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปว่าสาวหมอนสิพาไปเก็บผักหยังต่อไปค่ะ เดี๋ยวอีกผักหลายชนิดเลยค่ะ ที่รอให้ไปเก็บอยู่ แต่ว่าตอนนี้มันยังบ่ใหญ่ เพราะว่าอากาศมันหนาว มันเลยบ่มีความ <coughs> อุ่น ผักมันก็เลยโตช้าค่ะ ปีนี้ผักเสี้ยนก็ยังบ่มีอยู่ค่ะ บางพื้นที่มันก็ขึ้นแล้วค่ะ มันร้อน แต่ว่าปีนี้ยังบ่เห็นมันอยู่ ส้มผักเสี้ยนก็แซ่บค่ะ เดี๋ยวรอเก็บอยู่ โอ้ เหลือหลาย มีผักหลายผักค่ะ อยู่นอร์เวย์ คล้ายๆ รสชาติเดียวกันกับอยู่เมืองไทยเฮาเลย สะเดาจั่งซี้ก็มีค่ะ ผักกาดกวางตุ้งหยังซี้ก็มีค่ะ เดี๋ยวจะไปเก็บ มื้อนี้ขอตัวกันเด้อค่ะ อิ่มแล้ว แซ่บหลาย แต่ก็กินหลายเด้อนี่ อิ่มแล้วค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆทุกคู่ทุกคนที่เข้ามาติดตามสาวหมอน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สาวหมอนนี่เด้อค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปมีประโยชน์ก็ฝากแชร์ฝากให้สาวหมอนมีกำลังใจต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ